นี้ชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยการสนับสนุนของอพทนะคะ เราได้พาคณะชมรมของเราเดินทางมาสุพรรณบุรีนะคะ เราอยู่ที่บ้านครูจิราภรณ์ซึ่งเป็นศูนย์ศิลปะ ดนตรีไทยนะคะ ที่นี่เป็นการรวมตัวของ ผู้อาวุโส ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านดนตรีไทยมากมายหลายท่านนะคะ ได้กรุณาต้อนรับเราด้วยศิลปะชั้นยอดของวงดนตรีไทยนะคะ ได้ยินดนตรีไทยไม่ว่าจะเป็นระนาดกลองของ ต่างๆเนี่ยนะคะ มันปลุกวิญญาณของคนไทยค่ะทำให้พวกเราตื่นเต้นแล้วก็กระฉับกระเฉง นี่คือจิตวิญญาณของคนไทยนะคะ มาที่นี่แล้วเนี่ยไม่ผิดหวังเลย มาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ติดต่อผ่านทางศูนย์วัฒนธรรม ของจังหวัดสุพรรณบุรีมา ทางบ้านดนตรีไทยของครูจิราภรณ์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ